สวัสดีครับผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds เมื่อกี้ผมตีบวกรัด 9 ชิ้นเนี้ยขึ้น 20 แล้วมันก็จะมี quest ชื่อเสียงอันนี้เด้งขึ้นมา อยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมาเลย แล้วมันก็มีลูกศรชี้ให้แตะแตะแตะเพราะว่ามันอาจจะเป็น quest ที่จะให้ไปบวก 21 อีกเมืองหนึ่งใช่ไหมเวทมนต์ต้องห้ามเนี่ยผมว่าน่าจะใช่ ลองกดยอมรับดู นี่ไง เสริมพลังเวทมนต์ดำ เมื่อได้รับเทอไรต์จากอีมาเจนผจญภัยและเคออสฟิลและไปหาพี่น้องจาวี จะสามารถเสริมพลังอุปกรณ์ได้มากยิ่งขึ้นผ่านเวทมนต์ดำได้ ลองถามข้อมูลที่อยู่ของพี่น้องจาวีจากนักผลิตอาวุธทุมบากันเลย ผมกำลังฟาร์มอยู่เลย ไม่ไปไม่ไป ต่อไปคือมันให้ไปหาทุมบาใช่ไหมพอเสริมพลังอุปกรณ์แล้วไม่เห็นจะแข็งแกร่งขึ้นอีกเลยเพราะว่าตีไม่ติดยังไงล่ะ พวกเราอยากจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ พอวิธีอะไรบ้างไหมข้าเคยได้ยินมาว่า เมื่อก่อนมีนักเวทคนหนึ่งที่มาจากทวีปโมยา สามารถใช้เวทมนต์ดำทำให้อาวุธแข็งแกร่งได้ เท่าที่ฟังมาได้ยินว่าเขาอยู่ที่ท้ายซอยในมันนี่แมมซิตี้น่ะ คือว่า โอ้มันนี่แมมซิตี้เหรอ แต่ทำไมเจ้าถึงกังวลขนาดนั้นล่ะ ยังไงก็ตามเวทมนต์ดำเป็นวิธีการทางเวทมนต์ที่อันตราย ข้าเลยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะ ข้าไม่รู้หรอกว่ามันจะอันตรายสักแค่ไหน แต่ให้ล้มเลิกก็คงไม่ได้หรอก พวกเราจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ ดีละ อ่ะ วาร์ปมาให้เลยเหรอ มันนี่แมมซิตี้โซนคุ้มกัน 13 ปีต่อมาไม่ใช่ เห็นสภาพแวดล้อมแบบนี้แล้วนึกถึง Assassin's Creed อะโฮ่ จาวีคนน้อง คนไหน คนไหนคนน้อง โอ้โห วันนี้มันวันอะไรกันนะ มีแต่ลูกค้ามาหาทั้งนั้นเลย จาวีคนพี่ เฮ้ มีคนโง่เดินทางมาหาถึงนี่ด้วยเลยเองเหรอเนี่ย ดูสิ มันด่าคนเล่นน่ะ คือมันติดยากไง ทำไงได้ล่ะ ถ้าจะแข็งแกร่งขึ้นก็ต้องมาหาใช่ไหมข้ามาหาเพราะได้ยินว่ามีที่ที่สามารถทำให้อุปกรณ์แข็งแกร่งขึ้นได้นะ แน่นอนแน่นอน ข้าทำให้แข็งแกร่งขึ้นได้ เจ้าจะสามารถรับพลังที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าพลังในตอนนี้เอาไว้ในมือได้นะ ไร้สาระ ถ้าพวกเจ้าเชื่อคำพูดพวกนั้นแล้วก็จะแย่เอานะ นี่เป็นคนดีไง คนพี่เตือนเราแล้วนะ เงียบๆหน่อย เจ้าคนแก่ขี้หลงขี้ลืมไม่เห็นหรือว่ากำลังทำรุดลินี่พวกเจ้าปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า บอกมาให้หมดเลย ช่วยไม่ได้ก็ได้ จะต้องอธิบายจากตรงไหนก่อนดีนะ เสริมพลังเวทมนต์ดำก็จะต้องใช้เทอไรต์มันก็ใช้เทอไรต์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วปะการตีบวกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ได้จาก Chaos Field หรือ Emergent ผจญภัย Emergent ผจญภัยเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่ามันได้น้อยมากแล้วเปลืองการ์ดเปล่าๆ เอาการ์ดใน Emergent ผจญภัยเนี่ยไปหาถั่วดีกว่า กับปิซึมกับอะไรนะ Obsidian เอาไปบริจาคกิลด์ดีกว่า เมื่อเสริมพลังเวทมนต์ดำสำเร็จประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ก็มีผลโทษการล้มเหลวเช่นกัน จึงควรตัดสินใจอย่างรอบคอบ ถ้างั้นผลึกเวทมนต์ดำนั้นหาได้จากที่ไหนล่ะ เวทมนต์ดำก็คือสกัดพลังของเคออสซึ่งผลึกเวทมนต์ดำก็อยู่ในสถานที่ที่มีเคออสแพร่กระจายอยู่ รู้สึกกังวลยังไงไม่รู้แฮะ มีอะไรต้องกังวลด้วยเหรอ ยังไงเคออสก็หมายถึงสถานที่ธาตุทั้ง 5 ถูกผสมปนเปกันอยู่ เราก็แค่ใช้มันโดยเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แน่นอนว่าถ้าล้มเหลวก็จะมีผลสะท้อนกลับนิดหน่อย ถ้าเป็นข้าคงไม่ทำหรอก แล้วเจอกันใหม่นะ แล้วไงต่อ เสริมได้หรือยัง ผมตีลัด 9 20 ติดใช่ไหม <laughs> โอ้โหมันจะหามาจากไหนอ่ะ อัตราเสริมพลัง 50% มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นปะ CP เพิ่มมาพัน ไม่ถึงพัน ประมาณ 800 โอ้โห ใช้เทอร์ไร100 ต่อการบวก 1 ครั้งเหรอ แหล่งที่มาร้านค้า แลกเหรียญตาแอสเทอไรท์ Chaos Field Chaos Field จากชั้นไหนอ่ะ ต้องเป็นอู่ต่อเรือหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย น่าจะได้จากบอสนี่อย่างเดียวแหละเนี่ย หรือเวทมนต์ดำสำหรับสายฟรีอะนะ แต่ชั้น 4 หอสักการะเนี่ยมันเป็น PK อิสระไง เราเข้าไปปุ๊บใครจะตีเราก็ได้ คนตียังไม่เสียแต้มไม่เสียอะไร เราก็อาจจะโดนป่วน ถ้าไปแจมไอ้บอสตัวเนี้ยมันก็จะได้มานิดๆหน่อยๆ มันจะมาหลังฟิลบอสครึ่งชั่วโมงอะ 10:30 บ่าย 4:30 สี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ตี 4:30 ไอ้บอสตัวนี้จะโผล่มา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ